หุ่นปังมาก นางเอกช่องสามนานๆ โชว์แซ่บทำเอาทะเลเดือดระอุ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ ต่างอึ้งไม่น้อยหลังรู้ว่านางเอกสาวพระรามสี่มิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทองไปสุ่มเปลี่ยนสีผมใหม่ซึ่งโดนค่าเสียหายไปกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นการทำสีผมที่แพงที่สุดในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ และล่าสุดสาวมิ้นท์ก็ทำเพื่อนๆ คนบันเทิงและแตกตื่นอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวไปเช็คอินเที่ยวทะเลซึ่งมาพร้อมบิกินี่สีขาวตัวจิ๋ว เผยงานหุ่นงานผิวอวดออร่าท้าแดดเต็มๆตา บอกเลยว่าแซ่บไฟลุกจนแทบลืมมองวิวทะเลสวยๆไปเลยจ้า ขณะเดียวกันก็มีผู้คนเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ส่งเปลวไฟให้เธอรัวๆเลยจ้า